สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอลครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายสิพาเลาะเบิง ทุ่งนาแถวบริเวณบ้านน้ำอ้อมพักกะยา บ้านอันนี้บ้านน้ำอ้อมเนาะ ที่เขาบ้านน้ำอ้อมเขาเจ้าเกี่ยวเขาบ่ได้พี่น้อง เอารถเกี่ยวลงบ่ได้ครับผมพูดอะ น้ำยังหลายอยู่ครับมีแต่น้ำพูดอะ เขายังเต็มทงเลยครับผมเขาเจ้าเป้งบ่ได้บ่มีหมองเป้งน้ำไปครับผมจำเป็นต้องเกี่ยวมือครับผม ปีใหม่สีแล้วบ่แนวนี้ นี่ครับบรรยากาศ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้องตามไล่ทางครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่ชายไปธุระครับผม กลับมาก็เลยถ่ายวิวงามๆมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ คุณเขาเจ้ากระตาเขาน้ำทาง พวกเขาลงเกี่ยวเองได้เอ้ยรถเกี่ยวลงได้ ก็มีแต่ว่าบ่หลาย อันนี้เป็นบ้าน ผักกะย่าเนาะ บ้านผักกะย่าตำบลยางโยภาพอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี นี่นะครับ บรรยากาศบ้านเมืองเขาเจ้า โซเฟอร์เฮาก็มีคนโทรมา ทางพุ่นก็สิไปบ้านน้ำอ้อมครับพี่น้อง อันนี้บ้านผักกระยา
อ๋อ เออเขาพักกันยาแล้ว
เอาฝนลิ้นไปเย็น ฝนลิ้นห้ำเขาเขาเจ้าพี่น้อง ฝนลิ้นห้ำเขาอยู่บ้านนาดี บ้านนาดีตำบลหนองหาง บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือว่าล่ะ นี่ครับ ไว้ใจบ่ได้พวกตาเขานี่ก็ใจจดใจจอ ใจหน่อยใจใหญ่อยู่ ห้ามกูมือได้น้อหน่อย <laughs> ของพญายไส้ก็ตากไว้คือกัน ห้ามก็ว่าบ่เป็นตัวเนาะพี่น้องเรื่องของธรรมชาติ อันนี้วัดบ้านผักกะย่าครับผม บ้านนี้สิออกบ้านน้องคู จะไปบ้านน้องคู เอ้า FC เพิ่นโทรนำ <laughs>
โอ้
นี่ครับเบิ่งวิวงามพี่น้อง แถวนี้เขาเจ้ายังทันได้เกี่ยวเด้พี่น้องผู้ใดเขาปูเอดเลดอยู่
ฮอดพักกันยา เอาน้องคู่เหรอ ฮะ
นี่เขาเจ้าก็ตากเขาน้ำทางครับผม
สอบบ่ สอบบ่ทันมีแล้วสิเอา
หลายผู้หลายคนเพิ่นก็เกี่ยวข้าว เพิ่นกำลังเร่งเกี่ยวข้าว กำลังพอดีเกี่ยวครับผม แต่ว่าผู้ลางคนคือจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เกี่ยว รถเกี่ยวบ่ได้ครับผม ก็ต้องเกี่ยวมือครับผม ผู้ใดเขาเจ้าตากข้าวนำทางครับผม ผู้ใดตากข้าวยาวเลยครับผม ราคาข้าวก็บ่ค่อยดีคือคนละตากข้าวหลาย ตากไว้ขายแห้งมันจั่งราคาดีเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง เพิ่นทั้งหมดเขาเจ้ากำลังตากข้าว ตากข้าว พวกเพิ่นเกี่ยวได้ก็เกี่ยว แต่ว่าส่วนน้อย ส่วนน้อยเอารถเกี่ยวลงได้ ส่วนหลายนี่คือยังทันได้เกี่ยว บ้านต่อไปก็สิเป็นบ้านหนองคูครับผม บ้านหนองคู ตำบลนาเลิง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี บ่แม่นตำบลหนองห้างเด้อครับหลวง ตำบลนาเลิง นี่ข้าวเขาเจ้ายังเบิดเอาโลดพุ้นน่ะ เดือน 13 สิแล้วบ่ล่ะบาดนี้ โอ้ พี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับผม นั่น บรรยากาศท้องฟ้าขมุกขมัว มีเมฆฝน นี่นะครับ บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ให้ฮู้ว่าทางนี้บ่ทันได้เกี่ยวข้าว เพราะปานใดรถเกี่ยวก็ลงบ่ได้ครับผม ลงได้เป็นบางท่งบางหม่อง ส่วนใหญ่ก็ลงบ่ได้ เขาเจ้าก็สิเกี่ยวมือเอาครับผม เป็นตาลุตนคือว่าล่ะ ปีนี้ฝนมันดีครับผม ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ